ถ้าทำอะไรไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีกฎเกณฑ์เลย มันไปไม่ได้หรอกครับประเทศอ่ะเพราะคนเรามันต่างกันหลายหลายอย่างด้วยกัน ทุกคนเสียภาษีหมด ผมยอมรับ ผมก็เสีย ท่านเป็นหนี้ผมก็เป็นหนี้ด้วย
สังคมและการเมืองไทยหลัง COVID19 ถ้าพูดไปก็คือ New Normal ของสังคมไทยและการเมืองไทย แต่เราจะพูดในระยะอันใกล้นะเราก็จะเห็นว่าพละกำลังของฝ่ายรัฐบาล ซึ่งสืบทอดอำนาจมานั้นเนี่ยสามารถระดมเสียงให้กลายเป็นเสียงข้างมาก ซึ่งดูไปหนึ่งว่าการสืบทอดอำนาจของคอสอชอนั้นจะราบรื่น นั่นก็หมายความว่าสังคมไทยหลังโควิด ก็จะมีรัฐบาลแบบนี้ มีรัฐสภาแบบนี้ ยังมีวุฒิสมาชิกแบบนี้ ไปอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ก็ยังจะมีอยู่ ดังนั้นต้นทุนของประเทศไทยหลังโควิด จึงเป็นต้นทุนที่มีทุนติดลบ นั่นก็คือมีรัฐบาลเดิมที่มีการทำรัฐประหาร แล้วก็มีรัฐสภา ซึ่งเสียงฝ่ายค้านที่ควรจะชนะ แต่กลายเป็นว่ากลายเป็นเสียงข้างน้อย กลเม็ดในการที่จะทำให้ได้คะแนน จนกระทั่งฝ่ายรัฐบาลได้เสียงข้างมาก มันจะชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมไม่รู้ แต่หมายความว่ามันใช้การได้ ทีนี้ถ้าเรามามองความเป็นจริง รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้ส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่ปัญหาของประเทศและประชาชนว่าเขารับไหวหรือไม่ไหว บางทีมันก็เกิดขึ้นมาฉับพลันนะ เหมือนอย่างในสหรัฐที่เกิดปัญหา สิ่งที่มันสะสมไว้นาน ก็คือปัญหาการเหยียดผิว มันก็เกิดซ้ำแล้วก็ดูว่าเป็นความรุนแรง เป็นความรุนแรงผสมระหว่างปัญหาการเหยียดผิวและปัญหาเศรษฐกิจผสมกัน ของเรามีปัญหาการเมืองก็คือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ไม่เห็นด้วยกับการสืบทอดอำนาจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันดำรงอยู่นะ มันไม่หายแล้วมันมีแต่จะมากขึ้น เพราะนั้นสิ่งที่จะต้องมาพิจารณาก็คือแล้วปัญหาเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร สถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดใหญ่ว่าประเทศไทยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร แน่นอนการเมืองนี่มันมีปัญหาติดลบอยู่แล้ว แต่เศรษฐกิจที่มันติดลบแบบแบบที่ไม่เคยจะเกิดขึ้นมาก่อน แม้ภาคการเงินของเราจะไม่พังแบบเดียวกับวิกฤตต้มยำกุ้งแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ย เงินที่เยียวยา มันไม่พอ มันไม่ถึงมือมันไม่ทั่วถึง และมันไม่แก้ปัญหา ดังนั้นเนี่ยคนจนคนว่างงานและแม้กระทั่ง เอส เอ็ม อี และพวกกลุ่มอาชีพอิสระทั้งหลายนะฮะโดยทั่วไปทั้งหมดก็จะยากลำบากทั้งหมดเลย สถานการณ์ก็คือเมื่อปัญหาเศรษฐกิจมาผสมกับปัญหาการเมือง กล่าวคือรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากประชาชน มากับรถถังและผู้ถืออาวุธประมาณนั้น ทีนี้เมื่อประนวกกับความไร้ความสามารถและผลกระทบจากโควิด คือจริงๆการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันล้มเหลวมาตั้งแต่ ห้าหก ปี เพราะคุณไม่ไม่ได้เริ่มต้นในการแก้โครงสร้าง ของสาเหตุของความยากจนของคนไทย แล้วก็ใช้วิธีคิดแบบเสรีนิยมใหม่ แจกเงินหวังว่าจะไม่ให้กระทบราคาสินค้าไม่ต้องการให้กลุ่มทุนใหญ่เดือดร้อนกับกลุ่มทุนใหญ่ได้รับผลประโยชน์จากการแจกเงินด้วย เพราะในแนวคิดเสรีนิยมใหม่เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คนยากจนแล้วก็ช่องว่างคนจนคนรวยเนี่ยยิ่งมากขึ้น ปัญหาเศรษฐกิจที่หนักหน่วง กับปัญหาที่การเมืองที่มันไม่ชอบธรรม มันก็จะผนึกกำลังรวมด้วยกัน จะทำให้เกิดกระแส นะของความไม่พึงพอใจของประชาชน ที่ต้องการการแก้ปัญหา ให้ได้สำเร็จผลด้วยมือของเขาเอง นั่นก็คือควรจะ เป็นรัฐบาล ที่มาจากประชาชน เพื่อที่จะประชาชนจะได้ตรวจสอบ แล้วก็เอาออกได้ ไม่ใช่รัฐบาลที่ประชาชนตรวจสอบไม่ได้ แล้วก็เป็นรัฐบาลที่เรียกว่ากดหรือข่มขู่ประชาชนอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น มันก็จะเกิด ปัญหาที่ พูดตรงๆว่าประชาชนก็จะ มีโอกาสทนไม่ได้สูง การเมืองไทยในฝ่ายพรรคการเมือง มันก็จะยังเป็นสองปีก แต่ก็เป็นปีกที่ยินดีร่วมมือกับผู้ยึดอำนาจ และสืบทอดอำนาจ กับปีกที่ไม่เอารัฐประหาร ไม่ต้องการการสืบทอดอำนาจหลายพรรคแต่ก็ยังเป็นสองปีก แล้วก็ออกมาเป็นลักษณะเครือข่ายมากขึ้นและในทัศนะดิฉันมันแข็งแรงกว่าเดิมด้วย ดีกว่าเดิมด้วยดีกว่าเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวฝ่ายประชาธิปไตย ออกมาเป็นเครือข่าย พรรคฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องปรับปรุงต้องแก้ไข และแข่งขันกันเองด้วย ประชาชนก็มีทางเลือกมากขึ้นนั้นเวทีรัฐสภาอย่าผิดหวัง ในเวทีประชาชนนปชก็เช่นกัน ก็ไม่ใช่องค์กรใหญ่องค์กรเดียว มันก็จะต้องเป็นองค์กร หนึ่ง แล้วก็มีองค์กรอื่นๆที่อยู่ในทิศทางเดียวกันดังนั้นนี่คือการ จำเป็นต้องปรับตัว แล้วถามว่าจะทำอะไรกันบ้าง แน่นอนทิศทาง ทางการเมืองเนี่ยฝ่ายประชาชนการยกเลิกพรกฉุกเฉินเฉพาะหน้านี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะผลักดันอย่างไรการแก้ไขกฎหมาย และพระราชบัญญัติที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายนี่คือ ทางการเมืองแล้วในทางเศรษฐกิจก็จะต้องออกมาเรียกร้องการเมืองนั้นคือเสรีประชาธิปไตย เศรษฐกิจระยะยาวระบบสวัสดิการก็จะถูกเรียกร้อง ประชาชนก็อาจจะออกมาด้วยปัญหาเรียกร้องความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้น การแก้ปัญหาช่องว่างการจับทุจริตจำนวนเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ย มันก็จะเป็นเหยื่อโอชะของฝ่ายที่อยากได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับประชาชน ในการที่จะตรวจสอบ ในการที่จะฟ้องร้องว่านี่หรือคนดีนี่หรือสิ่งที่เรียกว่าการปกครองด้วยคนดี ข้าราชการและแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่บอกว่าตัวเองมาจากข้าราชการและคนดีนั้นเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า การเมือง หลังโควิด มันไม่ได้โสภาโสภีเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน มันจะลำบากยากจนกันหมด แต่ในวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาส ที่ฝ่ายประชาชนและพรรคการเมืองเนี่ย จะได้ปรับตัวเพื่อจะทำให้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ที่จะสามารถ ผนึกกำลังกันก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นองค์กรประชาชน กลุ่มประชาชน ก็อาจจะ มีการนำที่อิสระมากขึ้น พูดง่ายๆว่า เอ็น จี โอ ทั้งหลายก็ควรจะตาสว่างเสียที ให้รู้ด้วยว่าการเมืองที่ก้าวหน้า จึงจะทำให้สังคม และประชาชนก้าวไปข้างหน้าได้ ถ้าคุณเป็น เอ็น จี โอ ด้วยอุดมการณ์จริงๆอย่าปล่อยให้มายาคติ อคติที่คิดว่าอะไรก็คือทักษิณทักษิณคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยพวกทักษิณมายาคติเหล่านี้สำหรับปัญญาชนและ เอ็น จี โอ ทำลายประเทศไทยมามากแล้วนั้นต่อไปนี้ขอให้เข้าสู่ยุคใหม่เสียทีที่ประชาชนทุกฝ่ายสามัคคีกันนะเพื่อ สร้างความเป็นธรรมแก้ปัญหาความยากจน และทุกข์เข็ญของประชาชนดังนั้นไม่ได้มองว่า วิกฤตครั้งนี้ จะเป็นเรื่องเลวร้าย สำหรับทุกกรณี ในวิกฤตก็มีโอกาส ในเรื่องร้ายก็มีเรื่องดี เราลดเรื่องร้ายขยายเรื่องดีกันดีกว่า